ตู้นี้ก็เป็นตู้ลักษณะเดียวกันนะครับก็คือเติมน้ำจากด้านล่าง นะครับ ก็คือ อาการเดียวกันนะครับก็คือกดน้ำเย็น ไม่ออกนะฮะต้องปิดสวิตช์ ต้องปิดสวิตช์ด้านหลัง นะครับ ให้ดูด้านหลัง นี่ครับต้องปิดสวิตช์ด้านหลัง อันนี้ เพื่อไม่ให้คอมทำงาน ให้มันละลายน้ำแข็งออกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับ ที่จะเปลี่ยนเทอร์โมสตัทชุดนี้นะครับ นี่คือวงจรการทำงานนะครับ แล้วก็รุ่นเครื่อง นะครับ แผงด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะรื้อให้ดูครับเดี๋ยวรออะไหล่มาก่อน นะครับ สวัสดีครับเอ่อ เรามาแก้เครื่องเอ่อตู้ทำน้ำร้อนน้ำเย็นนะฮะ TOSHIBA เครื่องที่สองนะครับอันนี้เป็น ชุด สีดำนะฮะ ตอนนี้ผมทดลอง ชุดฮีเตอร์อยู่นะครับว่า ทำงานปกติไหมเดี๋ยวชุดฮีเตอร์เสร็จจะ test ชุด คอมเพรสเซอร์นะครับถ้าร้อนร้อนแล้วตัดตัดแล้วต่อนี่ก็ปกตินะครับแต่คราวนี้เราจะมาเช็คตัวนี้ ซึ่งมีปัญหาคล้ายๆกันนะครับก็คือ น้ำกดไม่ออก นะฮะอาการก็คือเป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้เราก็จะ test คอมเพรสเซอร์ไปในตัวเลยนะครับว่า ปกติ หรือเปล่านะฮะมันจะตัดไหม นะครับ ก็เดี๋ยวผมทำการทดสอบ ไปในครั้งเดียวเลยนะฮะ จะได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้ทำน้ำร้อนน้ำเย็นชนิดเติม น้ำด้านล่างนะครับ อันนี้สีดำนะฮะเป็นของ TOSHIBA อันนี้ก็คือวงจรไฟฟ้านะครับ แล้วก็รุ่น อันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรันทิ้งไว้ก่อนนะครับสักครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะดูว่า <coughs> มันจะตัดต่อปกติหรือเปล่า นะครับ นะครับตอนนี้เรามาดูนะครับ ตอนนี้ชุดฮีเตอร์ปกตินะครับ ชุดฮีเตอร์ ตัดไปแล้วนะครับตัดไปแล้วแสดงว่าร้อนได้อุณหภูมิแล้วนะครับ ตัดไปแล้ว นะฮะ ก็ตัวนี้ก็แสดงว่าชุด ชุดฮีเตอร์ทำความร้อนชุดไบเมนทอน ทั้งสามชุดนะฮะปกตินะฮะคราวนี้ก็คงเหลือแต่ชุดคอมเพรสเซอร์ ว่ามันจะตัดไหมถ้ามันไม่ตัดก็แสดงว่า มันมีปัญหา นะฮะ ตัวทำอุณหภูมิ นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งนะครับ อันนี้คือไบเมนทอนของดีนะครับ สองร้อยยี่สิบองศาเจ็ดสิบองศา นะฮะเดี๋ยวเราจะเทส ดูนะครับ นี่เราก็เปิดทิ้งมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็คือ น้ำเย็น <coughs> แต่ว่า ไม่ตัดการทำงานนะครับก็คือ ตัวนี้น่าจะเป็น ชุดเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิผิวท่อนะครับมีปัญหานะครับ เราจะทำการ ถอดเครื่องแล้วก็เปลี่ยนชุดเซ็นเซอร์ต่อไปนะครับ ครับก็ เราก็จะพาเปลี่ยนเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิผิวท่อนะครับ ตู้ทำน้ำเย็นนะครับ ก็วิธีการนะครับก็เดี๋ยวเราจะถอดฝาชุดนี้ออก นะชุดนี้ออกก่อนแล้วก็จะถอดตัวนี้ มีน็อตอยู่สองตัวนะครับตัวนี้ คลายออกเลย นะครับ เสร็จแล้วยกยกออกเลยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นคลิปล็อกเฉยๆนะครับเราดึงออกได้เลยแต่ว่าระวังสายตรงนี้นิดนึง เนี่ยมันจะมีแจ็คอยู่นะครับ เดี๋ยวเราปลดสาย นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็คือกด กดแล้วดึงดึงออกเลยครับเนี่ยออกแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงมาเลยครับ มันไม่มีอะไรครับมันคลิปล็อกเฉยๆ นะฮะเห็นไหมครับ มันเป็นคลิปเฉยๆดึงออกมาเลยนะครับ นะฮะ เราก็จะเห็นสวิตช์มัน
เอารถไปคืนไปทำงานขับรถไม่มีใคร
ตัวนี้ก็จะเป็นแผง ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเซ็นเซอร์สายสีน้ำเงิน นะครับ แต่วิธีการเราต้องถอดตัวนี้ออกก่อน นะครับ เออมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ ก็จะมี ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ข้างบนนะครับอันนี้เป็นแผ่นพลาสติกนะครับ ถอดออกได้เลยนะครับ
อ่ะ ถึงไหนแล้ว
แป๊บหนึ่ง ตรงนี้มีน็อตอยู่สองตัวนะครับ คลายออกก่อน ถ่ายตรงนี้นิดนึงนะครับ จะได้ทำงานง่ายๆ นะครับ ว่า
อย่าให้เกิน
ขยับเข้ามาอีก
อย่างนี้
นี่นะครับ ถอด control ชุดนี้ออกก่อน นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เราก็ปลดออกมาคือแจ็คเส้นนี้นะครับ นี่คือเซ็นเซอร์ อืม
กดไหม
เจ็บไหมเนี่ย
กดแล้ว
เราจะเอากล่องหลบนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ ชุดนี้ออกมานะฮะ เราจะเห็นสายเซ็นเซอร์นี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่จะต่อลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเอาสกอตเทปนี่ออกก่อนนะครับ stop
อย่าให้เกิน
ขยับเข้ามาอีก
อย่างนี้
นี่นะครับ ถอด control ชุดนี้ออกก่อน นะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ เราก็ปลดออกมาคือแจ็คเส้นนี้นะครับ นี่คือเซ็นเซอร์ อืม
กดไหม
กดแล้วเนี่ย เราจะเอากล่องหลบนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ ชุดนี้ออกมานะฮะ เราจะเห็นสายเซ็นเซอร์นี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่จะต่อลงไปข้างล่าง เดี๋ยวเราจะเอาสกอตเทปนี่ออกก่อนนะครับ stop เห็นไหมครับ มันจะมีสกอตเทปอยู่ เราก็กรีดออกเลย เดี๋ยวเราจะดึงแผ่นโฟมนี้ออกออกมานะครับ ตรงนี้อีกนิดนึง นะครับ เรียบร้อย ปลดตัวนี้ลงนิดนึงนะครับ มันจะขวาง โอ้ ดึงออกมานะครับ Stop เดี๋ยวจะเช็คให้ดูนะครับ อันนี้ของเดิมนะครับ สองจุดเจ็ดสี่ นะครับ ค่า K ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ ส่วนอันเนี้ย ของใหม่นะครับ ของใหม่ เช็คให้ดูนะครับ ค่า K ค่า K ต้องได้เจ็ด เจ็ดหรือแปดนะครับ เจ็ดนะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง K Stop ยัดเข้าไปเลย นะครับ แล้วก็ปิด ปิดเหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็จะใส่แผ่นโฟมกลับเข้าไป นะครับ stop ก่อน นะครับเราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปให้มัน อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ติดเทป เหมือนเดิมครับให้มันอยู่ ก็คือติดโฟมสองชิ้นนะครับ ถ้ามันสนิทกัน นะครับ มาทางนี้ที่รถ โอเค เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไป นะครับเราก็ ใส่กล่องคืนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เซ็นเซอร์นะครับ เราก็จะมาใส่คืนที่เดิม นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราก็ประกอบกลับนะครับ ให้มันอยู่ในสภาพเดิม
พัดลมมีก็ไม่เปิด เหงื่อไหลใครย้อย <laughs>
ดีม ใส่คืนนะครับ ตัวนี้ ลำดับต่อมานะครับ เราก็ไล่เก็บสาย ชุดนี้นะครับเราก็จะใส่กลับ เหมือนเดิม ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม มีไฟไหม
ทำไมไม่มีไฟ
สต็อปก่อน ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ตึงมือก็พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ จัดสายใหม่นะครับ จัดสายก็คือเก็บสาย ลำดับต่อไปนะครับเราจะประกอบฝา นะฮะเดี๋ยวเราจะปิดตัวนี้ก่อน สามสี่น็อตสี่ตัวนะครับ ดับเนอะดับเนอะพี่โนต ดับก่อน เรียบร้อยนะครับ ก็ยัดเข้ามาเลยครับ ตัวนี้ก็ประกอบเสร็จนะครับ ตอนนี้เราก็จะใส่แผงหลังนะครับแผงหลัง แผงหลังก็ยกขึ้นให้มันอยู่ในล็อกนะครับ แล้วก็ได้เลยนะครับ อันพอตึงมือนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานเปลี่ยน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับงานเปลี่ยนเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิ ผิวท่อนะครับ ก็คืออาการนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่ตัดนะครับ วันนี้ตู้เย็น TOSHIBA นะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมา test ดูนะครับว่ามัน ตัดไหม นะฮะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ ครับสำหรับเช้านี้เราก็พามาดูนะครับ ตู้ทำน้ำร้อนน้ำเย็น TOSHIBA นะครับ ที่เมื่อวานเราเปลี่ยนชุดเซ็นเซอร์ไป นะครับ ก็ตอนนี้ อาการคอมเพรสเซอร์ไม่ตัดตัดแล้วนะครับ ก็คือเราแก้ปัญหาจบแล้ว นะฮะ น้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ ผู้ที่สนใจนะครับ